สวัสดีครับ ผมไทเกอร์นะครับจากบริษัท Thaiwinner Digital นะครับวันนี้จะมาสอนนะครับแล้วก็แนะนำนะครับเครื่องมือวิเคราะห์ฟรีๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้นะครับวิเคราะห์เว็บไซต์ตัวเองได้นะครับเพื่อให้สามารถจัดอันดับเว็บไซต์เนี้ยใน Google ได้ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ Google SEO นั่นเอง อย่างแรกก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องมือวิเคราะห์ SEO เนี่ยมันมีหลายรูปแบบมาก จริงๆ ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าเอเจนซี่นะครับอย่างพวกผมเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่มันต้องเสียเงินรายเดือนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่าง SEMrush หรือว่า Ahrefs นะฮะซึ่งผมมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับพวกแบบเอเจนซี่อย่างผมมากกว่า หรือว่าธุรกิจที่ทำ SEO จริงจังไปเลย ที่ต้องดูเว็บไซต์ข้อมูลทุกวันทุกคืนจริงๆ แต่ว่าสำหรับธุรกิจ SME ธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น หรือว่าธุรกิจที่อาจจะไม่ได้มีรายได้มาจากออนไลน์ 100%ผมคิดว่าเครื่องมือเหล่านี้มันก็อาจจะแพงไปหน่อยนะครับสำหรับการที่เราแบบเพิ่งเริ่มต้นน่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับเครื่องมือฟรีๆนะครับที่มือใหม่แล้วก็ธุรกิจที่เพิ่งเริ่มทำการตลาดออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยสามารถนำไปใช้เพื่อวิเคราะห์เว็บไซต์ตัวเองได้ โดยวันนี้เราจะแบ่งเครื่องมือเป็น 3 หมวดหมู่นะครับ มีเรื่องของ on page SEO technical SEO นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ backlink ด้วยนะครับ โดยก็จะเป็นเครื่องมือฟรีทั้งหมด แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าขอย้ำหน่อยว่าเครื่องมือการใช้วิเคราะห์ส่วนมากเนี่ย มันควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ของคู่แข่งนะฮะ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็คือคนที่ติดอันดับที่ 1 ที่ 2 หรือว่าหน้าแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรกับเว็บไซต์ตัวเองเนี่ย เราควรจะรู้ก่อนว่าเว็บไซต์อื่นๆที่มันทำดีๆเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างนะ ผมว่าอย่างแรกสุดนะครับ เรามาเริ่มกันที่ on page SEO ก่อนดีกว่า ก็คือการวิเคราะห์หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อดูว่าแบบมันปรับแต่งได้ดีหรือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วหรือยังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นบล็อกของผมเองนะครับ thaiwinner.com นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้แตะมานานแล้วนะครับ เพราะว่าหลังๆ เราย้ายไปอยู่ในเว็บไซต์ของเอเจนซี่โดยตรงกันแล้วมากกว่า ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ TWN ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือไอเนี้ยเป็นเว็บไซต์ที่ผมทำมานานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปแตะมันเท่าไหร่แล้วนะครับ ในช่วงประมาณแบบ 4-5 ปีที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าก็ยังมีคนเข้าเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเราทำ SEO มาดีแล้ว เครื่องมือแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบหลายๆ คนไม่ค่อยพูดถึงกัน แต่ว่าผมว่ามันดีมากๆเลย ก็คือพวกแบบเครื่องมือ plug in ใน Google Chrome นะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดลงไปเลยอ่ะ แล้วก็ดูโครงสร้างเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ อันเนี้ยชื่อว่า Detailed SEO Extension นะครับ ทุกคนสามารถไปโหลดใน Google Chrome ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้รายละเอียดวิดีโอแล้วกันนะครับ สามารถไปกดโหลดได้นะครับ กดโหลดเสร็จแล้วเนี่ย กดเข้ามาตรงข้างบนเนี้ยนะครับ แล้วก็เลือกใช้ได้เลยครับ Detailed SEO Extension มันก็จะขึ้นมาประมาณแบบนี้ ทีนี้เราลองเข้าไป 1 หน้าดูแล้วกันนะครับ สมมุติอันนี้บอกว่าแบบแผนธุรกิจเป็น keyword ที่ผมอยากจะจัดอันดับ เครื่องมือเนี้ยจริงๆมันก็คือจะแกะข้อมูลให้เราครับว่าโครงสร้างเว็บไซต์เราเป็นยังไง เพื่อที่จะบอกว่าโครงสร้างเว็บไซต์เหล่านี้มันตรงตาม best practice ของ Google หรือว่าอย่างน้อยในเชิงของ SEO แล้วหรือยัง เอาจริงๆถ้าเราเป็นนักการตลาดออนไลน์ที่แบบเก่งเรื่องการทำเว็บไซต์จริงๆอะครับ เราสามารถกดคลิกขวาแล้วก็ inspect แล้วก็แบบอ่านข้อมูลแบบเชิงแบบ coding หลังบ้านได้นะฮะ เช่นแบบรูปภาพเรามีข้อมูลครบไหมหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆก็สามารถอ่านได้แหละ แต่สำหรับคนทั่วไปอ่ะอ่านอย่างเงี้ยมันยากไป ผมก็เลยคิดว่าเราใช้เครื่องมืออย่างเงี้ยเพื่อแกะข้อมูลดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีบอกว่า title ของหน้านี้เราเขียนบอกว่าอะไร ก็อันนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าแบบมันจะเป็นหัวข้อเรื่องเขียนแผนธุรกิจ แล้วก็จะมีคำว่า business plan ด้วยนะครับ เพื่อเน้นว่าแบบเราเน้น keyword ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เห็นว่ามี character หรือว่าจำนวนตัวอักษรเนี่ยตรงตามที่ Google เขาต้องการ ซึ่งตรงนี้เขาจะบอกว่าประมาณ 60 character เนี่ยกำลังดีนะฮะ ต่อมานะครับเป็น description นะครับ อันนี้ผมน่าจะขี้เกียจหรือว่าเคยใส่ไปแล้วแล้วเผลอไปลบทิ้งสักอย่างเนี่ยแหละครับคำอธิบายของหน้านี้ผมทำหายไปแล้ว เพราะว่าหน้านี้ผมเขียนมาประมาณผมว่า 6-7 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยได้กลับไปแก้มันเท่าไหร่ สงสัยคงมีสักวันหนึ่งที่แบบผมเผลอลบทิ้งไป อันเนี้ยมันก็ขึ้นว่าไม่มีนะฮะ ถ้ามันไม่มีปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ Google ทำคือเขาจะไปแกะข้อมูลมาจากในเว็บไซต์ แล้วก็เอามาอธิบายเป็นย่อหน้าทีนึงแต่ว่าถ้าผมบอกว่าคำนี้หน้านี้ผมยังติดปัญหาเรื่องแบบ มันยังไม่สามารถจัดอันดับได้อะก็ควรจะมาปรับแต่งตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ สังเกตว่า description เนี่ยเขาบอกว่าควรจะประมาณ 70ถึง155 character character คือตัวอักษรนะครับ คนละอย่างกับจำนวนคำนะฮะ เรื่อง URL กับตรงนี้นะครับ ก็ส่วนมากถ้าเป็น WordPress หรือว่าเป็นเว็บไซต์อย่าง Wix อะไรพวกนี้แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากก็ได้ ยกเว้นว่าทุกคนจะแบบไปจ้างคนเขียนเว็บไซต์แบบเป็นแพลตฟอร์มอะไรซับซ้อนขึ้นมาเองนะครับ ตรงนั้นอ่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับ developer ของเขาครับว่าเขาเก่งมากแค่ไหน แต่ว่าถ้าเป็น WordPress Wix หรือว่า template ทั่วไปอ่ะไม่มีปัญหาเรื่อง URL สมัยนี้แล้วนะ ลงมาด้านล่างครับ มันจะมีโครงสร้างอยู่ว่าหน้าเราเนี่ยมีอะไรบ้าง H1 H2 H3 H4 ซึ่งจริงๆ ถ้าเราไปตรงด้าน heading ด้านบนเนี่ยครับเขาก็จะแกะเป็นโครงให้อยู่นะH1 H2 H3 อย่างนี้นะฮะ เว็บไซต์ส่วนมากที่เป็น WordPress นะฮะ จะมี H1 แค่อันเดียวอยู่แล้ว ซึ่ง H1 นี่ก็คือชื่อของหน้านะครับ ผมบอกไปในหลายคลิปแล้วว่าหน้าหนึ่งหน้ามันควรจะมีชื่อหน้าแค่อันเดียว ถ้ามันมีหลายชื่อหน้า Google ก็จะงง เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น WordPress อ่ะเขาน่าจะ fix มาให้ระดับหนึ่งแล้ว ก็คือเราสามารถใช้ H1 ได้เลย มีแค่อันเดียว แล้วก็ไม่ได้สามารถไปเล่นอะไรกับมันได้เยอะนะฮะ แต่ว่าส่วนมากที่ผมเคยเจอที่มันผิดพลาดจริงคือ เราไปจ้างแบบคนที่แบบไม่ได้เก่ง SEO มาทำเว็บไซต์ หรือว่าบางทีเราเผลอไปปรับแต่งเองแบบผิดนะฮะ เพราะว่าในหลาย ๆ เว็บไซต์อะครับเขาจะมีแบบฟีเจอร์ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราปรับเป็น H1 ฟอนต์มันจะใหญ่ขึ้น ฟอนต์มันจะดำขึ้นอะไรเงี้ยครับ หลายคนเขาก็มือบอนนะครับ เผลอไปปรับเปลี่ยนจาก H2 ที่เป็นย่อหน้ารองให้กลายเป็น H1 อะไรประมาณเนี้ยนะครับ พูดง่ายๆคือ 1 หน้าควรจะมี 1 H1 แล้วก็ที่เหลือก็ควรจะปรับลงไปเป็น H2 กับ H3 ตามความสำคัญของหัวข้อนั้นๆนะฮะการที่เรามีโครงสร้างที่ดี Google เขาจะอ่านข้อมูลได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งพอเขาแกะข้อมูลเว็บไซต์เราได้เขาก็จะรู้ว่าอ้อเว็บไซต์หน้านี้เกี่ยวกับหัวข้อนี้ เดี๋ยวจะจัดอันดับให้มันในหัวข้อนั้นๆได้ เหมือนเดิมครับถ้าเป็น WordPress อะตรงเนี้ยแทบจะไม่สามารถผิดพลาดได้ยกเว้นจะมีมนุษย์เข้ามามือบอนหรือว่าเผลอไปปรับแต่งนะฮะ โดยส่วนมากที่ผมเจอนะครับก็คือถ้าเป็นหน้าเว็บไซต์ที่แบบมันแต่งมาเยอะๆหรูๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็จะเผลอมี H2 H3 แบบเรียงโครงหน้าแปลกๆนิดนึงอันนี้ถ้ามันตรงตามโครงสร้างก็ดีไปหรือว่าถ้ามันไม่ตรงก็กลับไปปรับแต่งหลังบ้านให้มันแบบโครงสร้างอ่านง่ายและมันเรียบร้อยในมุมมองของ Google ครับหัวข้อต่อมาที่ผมเห็นว่าหลายๆธุรกิจไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าทำแล้วก็จะมีผลดีนะครับก็คือ image หรือว่ารูปภาพ ตรงนี้นะครับบอกว่าหน้านี้มี 6 รูปภาพ แล้วก็มีแค่ 1 รูปภาพนะครับที่ไม่มีคำอธิบายว่ารูปภาพนี้เกี่ยวกับอะไร หมายความว่าถ้าเรากดดูรูปภาพตรงนี้ครับแผนธุรกิจเนี่ยผมขอกดดูโค้ดนะครับแผนธุรกิจอันเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้คำว่าวิธีแผนเขียนแผนธุรกิจ อันนี้ก็คือคำอธิบายนะครับที่ Google จะเห็นว่ารูปภาพนี้มันคือคำว่าวิธีเขียนแผนธุรกิจมันก็จะมีรูปภาพต่างๆอะไรพวกนี้ครับที่ผมก็ ใส่ไว้หมดแหละครับว่าหัวข้อนี้เกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับแผนธุรกิจนะครับ อย่างนี้คือโครงสร้างของ business plan อะไรประมาณนี้นะฮะคนที่ทำเว็บไซต์ส่วนมากนะครับบางทีถ้าเราไม่ได้บอกเขาว่าแบบรูปภาพนี้ต้องมีคำอธิบายด้วย เขาก็อาจจะลืมนะฮะ ที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือจะเป็นพวกแบบ coding แบบเอ๊ะอันเนี้ยคือ 001 002 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นโครงบอกว่าหน้านี้มีรูปอะไรบ้างแค่นั้นเอง แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ tag คำอธิบายไว้ อันนี้เป็น process ที่แก้ง่าย แต่ว่าก็ยิ่งเว็บไซต์เรามีรูปเยอะก็ยิ่งใช้เวลาในการแก้นาน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเรารู้ว่าหน้านี้เราอยากจะจัดอันดับเกี่ยวกับคำไหนนะครับ ก็แค่กลับไปใส่ข้อมูลหลังบ้าน ถ้าเป็น WordPress คลิกนิดเดียวนะครับ ก็จะมีช่องให้ใส่แล้วว่า alt text นะครับ alt text ของรูปภาพนี้คืออะไร หรือว่าถ้าเป็นเว็บไซต์อื่นๆ อย่างพวก Wix หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหมดนะฮะ กรณีที่จะมียากหน่อยนะครับ ก็คือเราไปจ้าง developer ปั้นเว็บไซต์ขึ้นมาเองนะฮะ ซึ่งส่วนมากก็ต้องดูกันทีว่า developer เขารู้หรือเปล่าว่าการมี alt text ของรูปภาพมันเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ บางคนเขาจะซีเรียสมากเลยครับว่าโครงสร้างตรงนี้หรือว่าในรูปภาพอ่ะ มันต้องมี keyword ของเราก็คืออันเนี้ยต้องมีคำว่าแผนธุรกิจในทุกหัวข้อในทุกแบบ moment ทุกจุดที่เราต้องการ เช่นแบบตรงนี้ก็มีคำว่าแผนธุรกิจ ตรงนี้ก็ต้องมีแผนธุรกิจ แผนธุรกิจ แผนธุรกิจ แต่ผมคิดว่าในยุคใหม่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว ผมคิดว่าเขียนตาม common sense ไปเลยก็ได้ครับว่า เช่นแบบอย่างน้อยคือมีคำค้นหา keyword เนี่ยอยู่ใน H1 แล้วก็ H2 แค่บางอันก็พอ อันนี้ในมุมมองผมนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนแบบอยากจะจริงจังแบบเป๊ะๆทุกอันจริงๆอ่ะ ก็กลับไปรีวิวได้เลยครับว่าแบบทุกหัวข้อย่อยมีคำว่าแผนธุรกิจ มี keyword ของเราครบทุกอันแล้วหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราอย่างน้อยก็คือการันตีว่าแบบมันเป็นไปตาม checklist แต่ผมรู้สึกว่าในยุคสมัยใหม่มันไม่ได้ จำเป็นขนาดนั้นที่มันต้องเป๊ะ 100%นะฮะหัวข้อนี้นะผมทิ้งให้ทุกคน 3 อย่างแล้วกันก็คือ 1 นะครับ make sure ว่า h1 กับ h2 อะไรพวกนี้มันมีชื่อ keyword หรือว่าคำค้นหาที่เราต้องการอยู่ อย่างน้อยเนี่ยควรจะอยู่ใน h1 แล้วก็ใน h2 เนี่ยถ้ามันมีปริมาณเยอะก็กระจายกระจายตามคำค้นหาก็ได้ 2 นะครับ ในหน้าเว็บไซต์เราถ้ามันมีบทความหรือมันมีตัวอักษรเนี่ยคำค้นหาเรานะครับควรจะมีคำนั้นอยู่ในประมาณ 100 คำแรก หรือว่า 100 ย่อหน้าแรกของเว็บไซต์ แล้วก็3นะครับเช็คดีๆนะครับอย่าให้มี h1 เกินกว่า 1 อันนะครับในเว็บไซต์อ่ะทีนี้เราจบเรื่องของการวิเคราะห์ on page SEO แล้ว ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ technical SEO นะครับ ก็คือโครงสร้างหน้าของเว็บไซต์เรา หลายๆคนอาจจะมองว่าเราไม่ได้เก่งเรื่อง technical หรือไม่ได้เก่งคอมเลย เรารู้ technical ไปเราจะแก้ยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับทีมแต่ละคนเลยครับว่าบางคนอาจจะมีสัญญาจ้างกับบริษัททำเว็บไซต์อยู่แล้ว ก็แค่เอาข้อมูลเหล่านี้ไปให้เขาปรับแต่งให้ บางคนภายในเนี่ยมี IT อยู่ก็ให้ IT ทำให้ หรือว่าบางคนก็อาจจะมาจ้างบริษัททำเว็บไซต์อื่นๆอย่างของผมอย่างเงี้ยนะครับว่าแบบเออช่วยปรับแต่งให้หน่อยระยะสั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลายวิธีเหมือนกัน เครื่องมือนะครับชื่อว่า Page Speed Insight นะครับอันนี้เป็นเครื่องมือฟรีของ Google เองนะครับวิธีใช้ก็คือเราแปะ URL ไปนะครับไม่ได้จำเป็นต้องแปะชื่อเว็บไซต์เราอย่างเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบหน้าเฉพาะหน้าเลยที่เราอยากจะจัดอันดับคำนั้นๆนะครับอย่างของเราวันนี้เนี่ยก็จะใช้คำว่า business plan เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็กด analyze แล้วก็มันจะวิ่งนานหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปให้ตอนที่มันวิเคราะห์เสร็จแล้วแล้วกันอ่ะโอเคมันวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันจะแบ่งเป็น 2 หมวดนะครับ ก็คือ mobile หรือว่าหน้ามือถือกับเดสก์ท็อปนะฮะ ซึ่งคะแนนบนหน้ามือถือกับบนหน้าจอคอมเนี่ยมันก็จะต่างกัน ส่วนมากก็คือเพราะว่าหน้าเว็บไซต์บนมือถือกับในคอมอ่ะโครงสร้างหน้ามันไม่เหมือนกัน บางทีมันแบบโหลดรูปภาพนี้บนมือถือ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โหลดในหน้าจอคอมก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับทำให้คะแนนมันไม่เหมือนกัน ซึ่งเว็บไซต์ที่เขาซีเรียสมากๆเนี่ยเขาก็ต้องซีเรียสทั้งในหน้ามือถือแล้วก็เดสก์ท็อปนะฮะ แต่ว่าสำหรับบางคนในยุคใหม่ที่ผมคุยด้วยเนี่ย บางคนเขาก็ดูแค่ mobile หรือว่ามือถืออย่างเดียวก็มีเหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เราดูแค่ในมือถือก็ได้อะลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีอยู่ 4 คะแนน คะแนนแรกคือ SEO นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันน่าอายมากนะครับที่ผมเป็น SEO agency แต่ว่าคะแนน SEO ผมไม่เต็มครับ เพราะว่าผมลืม ใช่ครับ ผมลืมใส่ Meta Description ครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับว่าเราไม่ได้ใส่นะฮะพูดง่ายๆครับก็กลับไปปรับนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นสีเขียวแล้ว ส่วนมากที่ผมเห็นจ้างฟรีแลนซ์ในแบบอย่าง Fastwork อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เว็บไซต์จ้างฟรีแลนซ์เนี่ยเขาก็จะมีบริการแบบรับปรับแต่งให้ทุกอันเป็นสีเขียวหมด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับว่าจะยังไงแต่ว่า บางอันน่ะมันเป็นเรื่องง่ายๆ เช่นแบบการกลับไปใส่ description ในเว็บไซต์ให้มันเรียบร้อย 2 อันเนี้ยส่วนมากถ้าใช้ WordPress หรือว่าใช้ Wix อะ accessibility การเข้าถึงกับ best practice การทำตรงตามที่เขาแนะนำอะผมไม่ค่อยเห็นไม่เขียวแล้วนะ เพราะช่วงหลังๆอะพวกเว็บไซต์อย่าง WordPress หรือว่า Wix มัน optimize ให้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆอะอันเนี้ยหลาย ๆ ครั้งต้องกลับไปคุยกับคนทำเว็บไซต์เลยครับว่า ทำไมมันถึงไม่ได้ มันติดตรงไหน บางทีอาจจะติดเรื่องของแบบโปรแกรมในการทำเว็บไซต์ หรือว่าปลั๊กอินต่างๆ ที่แบบทำให้มันโหลดช้า หรือว่าทำให้แบบมันมีปัญหาในการแบบแสดงผลออกมา ตรงนี้ดีกว่าที่ผมเห็นว่าเป็นปัญหาบ่อยนะครับ ก็คือเรื่องของ performance หรือว่าผลการทำงาน ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าตัวเลขตัวนี้สีเขียวคือดีใช่ไหมครับ และสีตรงนี้คือพอใช้ได้ ส่วนสีแดงก็คือไม่ดีนะฮะ ส่วนมากสิ่งที่เขากำลังจะบอกนะครับ ผมจะไม่ลง technical เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะบอกก็คือ หน้าแรกเวลาเว็บไซต์ผมโหลดอ่ะ มันใช้เวลาในการโหลดนานเกินไป 2.7 วินาที ซึ่ง 2.7 วินาที สำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่าเร็วก็ได้ แต่ว่าในมุมมองคนใช้งานบนมือถือมันช้าและสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมันโหลดช้าคือคนจะปิดเว็บไซต์เราแล้วไปเข้าเว็บไซต์อื่นใน Google แทน อย่างตรงนี้นะครับ มันจะบอกเลยครับว่าช่วงไหนช่วงไหนที่มันโหลดช้านะครับ ก็คือเว็บไซต์ผมอ่ะ4ช่องแรกนะครับ โหลดไม่ขึ้นครับ แล้วก็กว่าจะขึ้นเป็นตัวอักษรนะครับ ก็ใช้เวลานานแล้วกว่ารูปภาพจะขึ้นเนี่ย ก็นานอีกเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันติดเหลืองเยอะนะฮะ ซึ่งจริงๆมันมีหลายสาเหตุมากนะครับที่ทำให้เว็บไซต์เราโหลดช้า เว็บไซต์เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วผมไม่ค่อยได้กลับไปอัปเดตอะไรหลายๆอย่างนะครับพวกแบบปลั๊กอินต่างๆ หรือว่าการปรับโครงหน้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยทำให้หลายๆอันน่ะมันมีความช้าหรือว่าโค้ดมันอาจจะขัดแย้งกันเองทำให้มันโหลดช้าขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอันเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้มีทีมงานเป็นแบบ technical หลังบ้านเหมือนกับของผมเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแก้ยากเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆ แต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถแก้ได้ง่ายนะครับ และผมเห็นว่าหลาย ๆ เว็บไซต์อ่ะเป็นกันบ่อยก็คือเรื่องของรูปภาพ อย่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะฮะผมขยับเข้ามาให้ทุกคนดู เนี่ยมันจะมีหัวข้อนี้นะครับ improve image delivery นะครับ ทำให้การแสดงผลของรูปภาพดีขึ้นหน่อยสิ ซึ่งเขาก็จะบอกว่า รูปภาพบางอันของผมนะครับ มันอาจจะไฟล์ใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราอาจจะแบบเอารูปภาพไปย่อขนาดก่อน แล้วอัปโหลดขึ้นไปใหม่ในเว็บไซต์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ สังเกตเลยว่ามันเป็นแบบนามสกุลไฟล์ PNG ซึ่งแบบ PNG หลังๆเขาไม่ค่อยใช้ในการอัปโหลดลงเว็บไซต์แล้ว อันนี้ผมก็แบบขี้เกียจนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปแบบเซฟออกมาเป็นแบบไฟล์รูปภาพแนวใหม่นะครับ ซึ่งถ้าทำเนี่ยมันก็อาจจะบอกว่าลดนะครับ ลดขนาดเว็บไซต์ที่ใช้ในการโหลดได้ ก็เป็นว่าในหมวดหมู่ของ technical เนี่ย ผมมองว่าถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ มองในรูปแบบของรูปภาพ หรือว่าการจัดวางโครงหน้าก็ได้ครับว่าถ้ารูปภาพมันใหญ่เกินไป หรือว่าถ้ามันมีวิดีโออะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่าเอาขึ้นมาบนในการโหลดครั้งแรก อาจจะ ปัดลงไปประมาณกลางๆหน้า เพื่อให้อย่างน้อย performance มันดีระดับหนึ่งในช่วงแรกของการโหลดเว็บไซต์ แล้วก็รูปภาพต่างๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ย่อขนาดรูปภาพหน่อยนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นจริงๆ เพราะว่าบางทีเราทำใน Photoshop ทำใน Canva ไฟล์มันจะใหญ่มากเป็นหลักแบบเมกะไบต์อะไรเงี้ยนะครับ มันไม่มีความจำเป็นต้องใช้ไฟล์ใหญ่ขนาดนั้นในเว็บไซต์เราจริงๆ แต่ว่าหลักๆนะครับก็พิจารณากันอีกทีนะครับว่าบางครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายในการทำให้จาก สีเหลืองเนี่ยกลายเป็นสีเขียวมันอาจจะแพงกว่าที่คิด ยกตัวอย่างในกรณีผมก็คือแบบสมมติผมอยากจะย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่เซิร์ฟเวอร์แบบสิงคโปร์ให้มันโหลดเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำได้ครับ แต่ว่าก็อาจจะใช้เงินมากหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่ามัน make sense จริงไหมที่จะต้องเขียวทุกอันจริงๆนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้นะครับก็คือเอเจนซี่ผมเองนะครับก็จะเป็นเขียวหมดนะฮะเอาจริงๆก็มีหลายอันที่สามารถกลับไปแก้ได้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมก็โอเคแล้ว happy แล้วกับการที่มันประมาณเท่านี้นะครับที่เหลือเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ส่วนตัวแล้วนะครับฝั่ง Technical ผมเน้นอย่างนี้แล้วกันก็คือ1นะครับเช็คว่ารูปภาพของเราเนี่ยไฟล์ใหญ่เกินไปไหมแล้วก็พยายามลดขนาดรูปภาพแล้วนะครับก่อนอัปโหลดลงเว็บไซต์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอะไรที่เราคิดว่าน่าจะโหลดนานๆนะครับพวกแบบวิดีโอรูปภาพต่างๆนะครับ ถ้ามันไม่ได้สำคัญมากนะครับก็พยายามปัดลงไปประมาณกลางๆหน้านะครับให้อย่างน้อยการโหลดครั้งแรกของคนที่เข้าเว็บไซต์เราอ่ะมันค่อนข้างเร็ว แล้วก็สุดท้ายแล้วเทคนิคประจำตัวผมเองก็คือ พยายามอย่าใส่ปลั๊กอินหรือว่าโปรแกรมอะไรลงไปในเว็บไซต์เราเยอะเกินความจำเป็นนะฮะยกตัวอย่างอย่างผมก็คือจะใช้เว็บไซต์แบบ WordPress ใช่ไหมครับซึ่งมันสามารถโหลดปลั๊กอินลูกเล่นต่างๆ มาเล่นในเว็บไซต์ได้เยอะมากนะครับแล้วก็หลาย ๆ ครั้งครับพวกปลั๊กอินพวกนี้บางทีมันเป็นแบบคนพัฒนาที่อาจจะไม่ได้เก่งมากหรือว่าไม่ได้พัฒนาต่อแล้ว สุดท้ายมันก็เลยทำให้โค้ดของมันขัดแย้งกับเว็บไซต์เราเอง แล้วก็พอโค้ดมันแบบเก่าๆ เก๊ๆกังๆ มันก็จะทำให้หนึ่งคือเว็บไซต์เราใหญ่เกินไปหนาเกินไปหรือว่าโหลดช้านะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ปลั๊กอินเยอะในเว็บไซต์ตัวเองนะฮะหัวข้อที่ 3 ในวันนี้นะครับก็คือการเช็ค backlink นะครับหรือว่าการดูว่าเว็บไซต์อื่นเนี่ยลิงก์กลับมาหาเว็บไซต์เราเยอะแค่ไหนกัน จริงๆ แล้วเราสามารถดูได้ผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Google Search Console นะครับซึ่งมันก็ติดตั้งได้ฟรีนะครับมันจะมีหน้าอยู่หน้าหนึ่งครับเข้าไปกดดูว่ามีลิงก์อะไรเข้ามาในเว็บไซต์เราบ้าง อันนี้ถ้าใครมีเครื่องมือนี้ดูจากอันนั้นก็ได้ แต่ว่าจากหลาย ๆ ธุรกิจที่ผมคุยมา บางคนติดตั้งไม่เป็น บางคนทำไม่เป็น แล้วก็ใจร้อนอยากจะรีบเช็คทันทีเลยนะครับ วิธีที่เราใช้นะครับ ก็คือเรา search เข้าไปใน Google ได้เลย สมมุติแบบ คำนี้เลยนะครับ เครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์นะครับ thaiwinner.com แล้วก็ขีด site จุดๆ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์เราอีกรอบนะฮะ อันนี้คือสูตรที่เราดูว่ามีเว็บไซต์ไหนบ้างที่กำลัง reference เว็บไซต์เราอยู่หรือเปล่านะครับ กดไปปุ๊บเปาะ มันก็จะบอกว่ามันมีอะไรบ้าง เช่นแบบFacebook YouTube TikTok เพราะว่าผมทำมานานแล้วเว็บไซต์นี้มี Skill Lane มีเอเจนซี่ผมเอง มี กรมส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมที่ผมเคยไปสอนแล้วก็มีอีกเยอะอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเขียนบทความแนวให้ความรู้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายเว็บไซต์เอาไป reference นะครับ บางคนเอาไปเขียนเป็นงานวิจัยส่งอาจารย์ก็มีเหมือนกัน ก็คือใน Google Search Console เนี่ยมันสามารถดูได้แค่ในของเว็บไซต์เราเองใช่ไหมครับ แต่สมมติผมบอกว่าผมอยากจะรู้ว่าคู่แข่งเรามีเว็บไซต์ไหน backlink เข้ามาหาเขาบ้างนะครับ เราก็จะสามารถไปดูอย่างนี้ได้ อันในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราบอกว่าสมมติมันมีหน้ามหาลัยสุโขทัยอะไรอย่างนี้นะครับ ลิงก์มาหาบทความผมในเชิง SEO นะครับ มันก็มีวิธีนะครับ ก็คือเราก็ส่งข้อความไปหาคนเหล่านี้ให้บอกว่าเปลี่ยนมา reference เว็บไซต์เราแทนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน คือโอกาสก็มีน้อยแหละครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้ทำเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสูตรการทำ backlink ที่เขาสอนกันมานานแล้วประมาณแบบ 10 กว่าปีแล้วนะฮะ ในหัวข้อนี้นะครับก็คือลองไปดูนะครับว่าเว็บไซต์เราเนี่ยมี backlink อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถใช้เพื่อต่อยอดนะครับ backlink อื่นๆของเราได้ สุดท้ายนะครับวิธีนี้นะครับก็ทำได้ 2 วิธีนะครับหนึ่งก็คือดูว่ามีเว็บไซต์ไหนพูดถึงเว็บไซต์เราบ้าง แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลิงก์มาในเว็บไซต์เรา เราก็แค่ส่งเมลนะครับหรือว่าติดต่อเขาไปผ่าน Facebook หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะติดต่อยังไง บอกเขาว่าเห็นพูดถึงเว็บไซต์เราอะ reference อยู่นี่ แต่ว่าไม่ได้แปะลิงก์แปะลิงก์ให้หน่อยได้ไหม อันนี้ก็เป็นวิธีแรก วิธีที่ 2 ก็คือไปลองดูว่าเว็บไซต์คู่แข่งเรามีใคร reference บ้าง แล้วก็พยายามไปแบบจีบเขาหน่อยนะครับว่าแบบเออเห็นพูดถึงเว็บไซต์ A อยู่นี่ เว็บไซต์เราอะเป็นเว็บไซต์ B เนี่ย หัวข้อคล้ายๆกันมีข้อมูลอัปเดตกว่า reference มาเว็บไซต์เราด้วยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้ โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับ 3 วิธีนะครับที่สามารถใช้ตรวจเว็บไซต์ง่ายๆนะครับในเชิงของ Google SEO นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมว่ามือใหม่อ่ะเราเริ่มจากการใช้วิธีพวกนี้แหละครับ จะได้เห็นภาพนะครับ คือก็มีเจ้าของธุรกิจหลายๆคนแหละครับ ทักผมเข้ามาถามว่าแบบ ผมจะจ่าย Neil Patel รายปีหลักหลายหมื่นได้ไหม ผมซื้อ SEMrush Ahrefs ได้ไหม ถ้าธุรกิจมีงบประมาณพอ แล้วอยากจะทำให้มันสบายทำได้เลยครับ ผมไม่เกี่ยงเลย แต่ว่าหลาย ๆ ธุรกิจ ผมมองว่าถ้าเรายังไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นนะผมยังไม่ค่อยอยากจะให้ลงทุนไปกับสิ่งพวกนี้เร็วเกินไปนะฮะ เรียกว่าค่อยๆ ศึกษาไปน่าจะดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่า SEO มันเป็นการตลาดระยะยาวนะครับ พยายามค่อยๆ วิเคราะห์แล้วก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปด้วยก็ดีเหมือนกัน สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าธุรกิจผมนะครับ Thaiwinner Digital นะครับ มีบริการวิเคราะห์ SEO ให้ฟรีนะครับ Free SEO Audit นะฮะ ถ้าธุรกิจไหนบอกว่าดูหัวข้อนี้แล้วแบบไม่อยากทำเองก็ทักเข้ามาได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะคิดเป็นบริการขั้นต่ำประมาณ 5,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนหน้าที่เราวิเคราะห์ให้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทำให้ฟรีอยู่นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็บอกว่าสนใจให้เราวิเคราะห์ให้ฟรีนะฮะ แล้วทีมงานผมเนี่ยก็จะติดต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นการวิเคราะห์ให้ด้วย แล้วก็อธิบายให้ด้วยนะครับ ว่าต้องปรับแต่งอะไรบ้างนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ อยู่ใน description คลิปนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ